นี่เด้อครับเด้อสวนหน่อไม้ฝรั่ง ผมปลูกไว้ ได้5-6 เดือนแล้วครับ ช่วงนี้ยังเช้าๆอยู่ยังบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับเด้อบรรยากาศในสวน นี่ครับ กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับเด้อ มันก็ได้6 เดือนครับหมู่ใหญ่กว่าหมู่นี่6 เดือน หมู่น้อยๆนี่ก็มี เพราะว่าปลูกซ่อมไปเรื่อยตายไปเรื่อยครับอายุ4 เดือน5 เดือนก็มีครับ ปลูกซ่อมไปนำตายไปนำ อันใดตายก็ซ่อมครับ เจอปัญหาน้ำท่วมแน่ หนอนเจาะยอดขาดครับ ให้หนอนกินยอดมัน หมูหนอก็มีกำลังออกก็มี เอาไว้เป็นต้นก่อนครับยังบ่ทันได้เก็บหนออายุยังน้อยอยู่ คาดว่ากลางปีหน้าพุ่นละครับจึงสิได้เก็บ เขาเพิ่งปลูกครับ อายุ8 เดือนถึง1 ปีแล้วครับจึงสิได้เก็บ เนาะครับเนาะ ผมปลูกอยู่ประมาณ2 งานครับ อยู่ที่ประมาณ2,000ต้น ปกติลงไปประมาณ3,000ครับ 3,000ต้น ตายไปก็มี ซ่อมไปก็มี ก็ยังตายไปเรื่อยอยู่ครับเนื่องจากน้ำท่วม บางช่วงฤดูฝนนี่ครับเราต้องเด็ดยอดมันออก เพราะว่าถ้าบ่เด็ดยอดมันออกมันสิล้มครับ ต้นมันสูงเกินไปมันก็สิโน้มลง มันสิเด็ดยอดมันออกครับยอดอ่อนๆมัน จั่งซี้แหละครับ หน่อเขาก็พอมีอยู่ครับ แต่ก็บ่ทันได้พอเก็บ เอาไว้เฮ็ดต้นมันก่อนครับเอาไว้เฮ็ดต้น พันธุ์มัน ครับ เด็ดยอดมันออก มันสูงเกินไป ที่จริงเก็บไปผัดก็ได้เด้ครับ พอดีผมบ่ได้เก็บมันโดนแล้ว สองมื้อแล้วครับ ปกติต้องมาเด็ดทุกมื้อ เด็ดออกครับ บ่ให้มันสูง มันสิเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเราบ่เด็ด มันก็สิสูงลิบ แล้วก็ล้มลง จำเป็นต้องมาเด็ดมันออกครับ นี่ครับ ปกติแกงได้เด้ครับเนี่ย ผัดก็ได้ นะครับ เด็ดออก อันนี้ปล่อยมันสูงจักหน่อยนึงก็เอาออก นะครับ หมู่น้อยๆ นี่ก็ประมาณ 4 เดือน ปลูกซ่อมไปเรื่อยครับ เด็ดออก สุดยอดเราก็ต้องเด็ดออก เดี๋ยวสูงเกินไปเราก็เด็ดออก ผัดน้ำมันหอยอย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดแค่เป็นตัวอย่างซื่อๆ ครับ เดี๋ยวเราสิฟ้าวไปยามหนูกัน สวยแล้วครับ <coughs> พระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อ ครับ ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลัง